ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คุณอาจจะได้พบอะไรดีๆ ในตัวคุณ ก็ได้นะ Toyota Vios ปี 2003 คันนี้อายุรถ 19 ปีแล้วนะครับ แต่ที่พิเศษสำหรับรถคันนี้ก็คือเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลขไมล์แค่ 60,000 กว่ากิโลเมตรแท้ๆ ถ้าเราดูตามสภาพความสมบูรณ์ของชิ้นส่วนอุปกรณ์เบาะภายในทุกอย่างนะครับ กับอายุรถ 19 ปี ถือว่าเป็นรถที่ดูแลดีมากๆเลย ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเกี่ยวกับรถเลยนะครับ แต่สภาพมาค่อนข้างพร้อมมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณพี่กระแตจากเยอรมันนะครับ ที่ดูไลฟ์สดผมตั้งแต่รถยังไม่ได้ทำอะไร แล้วไว้ใจซื้อสดจ่ายเงินครบแล้วด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตงานให้พี่กระแต ที่อยู่เยอรมันเลย ว่าสภาพรถเมื่อเราลื้อออกมาในแต่ละชิ้นส่วนแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายในเนี่ยเราลื้อเพื่อที่จะสปาซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้ออบโอโซนนะครับ ไม่ว่าลูกค้าเก่าจะใช้งานมายังไง ไม่ต้องกังวลใจ รับรองไปถึงพี่เนี่ยก็คือสะอาดสะอ้านแน่นอน แล้วก็แกะไฟหน้าที่มันหมองอยู่เนี่ยเดี๋ยวมาขัดให้นะครับ ก็เลยรื้อกันชนออก การที่เรารื้อกันชนออกมันก็มีข้อดีที่เราจะได้เห็นโครงสร้างรถครับ ว่ามันเคยชนมาหรือเปล่าแต่กี้เราเห็นเหล็กกันชนหน้าเนี่ยไม่มีรอยเคาะหรือดุ้งอะไรเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยไม่มีสนิมอะไรเลย ซับท้ายตรงถัดยางอะไหล่ก็ไม่มีร่องรอยการชนหรือการตัดการเชื่อมนะครับ ครีบด้านข้างก็ไม่มีริ้วรอยในการกระแทกอะไรเลย อันนี้เป็นขั้นตอนการล้างช่วงล่างครับ เราใช้น้ำยาสลายคราบอะเนาะ มันก็จะดึงคราบโคลนคราบมันที่มันสะสม 19 ปีเนี่ยเอาออกมาให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาล้างห้องเครื่องนะครับ เพื่อที่จะสลายคราบฝังแน่น ตามซอกเล็กๆน้อยๆ มันเป็นคราบเขม่าครับ ส่วนเบาะเนี่ยเราก็รื้อออกมาซักทำความสะอาดให้ ไฟหน้าเนี่ยเราก็ขัดให้ใหม่ ให้มันใสปิ๊งๆเลย เบาะเนี่ยปกติเนี่ยมันก็ดูไม่สกปรกเนาะ แต่ลองดูนะ น้ำที่ขึ้นมาถ้าสังเกตดูดีๆ มันจะมีสีครีมหน่อยๆ เห็นไหมเห็นไหม มันก็คือความสกปรกที่มันฝังอยู่ในใยผ้าครับ บางทีเรามองด้วยตาเปล่าดูไม่ออกหรอก อย่างตอนนี้กระบวนการน้องเขาจะถอดล้อออกมานะครับ เห็นไหมพวกนี้คือขี้ผ้าเบรกนะครับ เราก็จัดการเคลียร์ขี้ผ้าเบรกออกให้เกลี้ยงเลยตามที่เห็นเนาะ ใสกิ้งเลย อย่างช่วงล่างตอนนี้เราพ่นกันสนิมให้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อปกป้องช่วงล่างให้ห่างไกลจากสนิม ก็พูดง่ายๆว่า ลูกค้าไว้ใจมาแล้ว ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ พวกในห้องเครื่องเนี่ยก็คือแปรงเข้าไปนะครับ ก็คือจะใช้น้ำยาสลายคราบเฉพาะทางเนาะ ซึ่งต้องบอกว่างานประเภทเนี่ยมันเป็นงานที่สิ้นเปลืองเวลามากๆเลยนะครับ จริงๆปกติในห้องเครื่องมันก็ไม่ค่อยมีคนไปสนใจเท่าไหร่หรอก แต่เราเป็นโรคจิตเนาะ เราชอบอะไรที่มันสวยๆ แล้วก็ดูดีผิวสีภายนอกนะครับ หรือฝ้าเพดานภายในเนี่ย เราจัดการทุกจุดจริงๆ เราเคลียร์ให้นะครับ รับรองได้ว่าภายในก็จะต้องสะอาดสะอ้านมีสุขภาพที่ดีนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยเรื่องความสวยเนี่ยเราไม่ทิ้งอยู่แล้ว เราก็ขัดสีนะครับ แล้วก็เก็บความสะอาดทุกซอกทุกมุมจริงๆ ไม่ใช่แค่เอาข้างนอกสวยแล้ว ข้างในเน่าก็ไม่ใช่นะครับ คือจัดให้ก็คือจัดเต็ม เห็นห้องเครื่องไหมไม่มีคราบเขม่าดำๆอะไรอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องประกอบกันชนแล้วก็ใส่ไฟหน้าอีกทีหนึ่ง ส่วนภายนอกเนี่ยเดี๋ยวพอเราทำขัดปรับสภาพผิวเรียบร้อยเสร็จ เราก็จะเคลือบแก้วให้ด้วย สังเกตไหมประกอบเข้าไปแล้วไฟหน้าใสปิ๊งเลย ภายในเนี่ยพรมเนี่ยไม่มีคราบเหลืองๆแล้วนะครับ เนี่ยเคลียร์ให้ทุกส่วนจริงๆ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ร่องขอบยางต่างๆ เบาะทุกอย่างต้องเนี้ยบอะเพราะว่าลูกค้าอยู่ไกลแล้วไว้ใจโดยที่ไม่เห็นรถเลย ก็โอนตังมาเต็มจำนวนขนาดนี้ เราไม่จัดเต็มก็ไม่ได้นะครับ ภายในเนี่ยพอซักเสร็จแล้วเราก็จะต้องอบให้แห้งเนาะตะกี้ที่เห็นเครื่องสีแดงๆนั่นเป็นเครื่องอบลมร้อนนะครับ ภายนอกสุดท้ายเราจะจบด้วยงานเคลือบแก้วเนาะ รับรองได้เลยว่าช่วงล่างก็ปลอดภัยไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ภายในสะอาดสะอ้านไม่มีเชื้อโรคแน่นอน ส่วนผิวตัวเนี้ยก็คือเคลือบแก้วเรียบร้อย ไฟหน้าขัดให้ด้วย ต้องขอบคุณพี่กระแตนะครับ ที่มั่นใจแล้วก็ไว้ใจเรา เราก็ทำตามสัญญาที่เราพูดครับ เราเป็นคนรักรถ เรารู้สึกว่าถ้าคนได้ใช้รถที่เราตั้งใจทำให้เนี่ยก็น่าจะดี แล้วก็หวังว่า จะเป็นรถที่ทำให้พี่มีความสุขนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ผมเอ็มยูสไมค่ะ